สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 นี้ของชาวราศีธนูนะคะหรือว่าชาวลัคนาธนูเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะไพ่1เหรียญชาวราศีธนูคุณกำลังมีโชคในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนนะคะแถมเป็นโชคชนิดที่มาจากตัวของคุณเองด้วยนะคะจะน้ำหนักส่วนสูงวันเกิดอะไรใดๆนะคะลองเล่นดูนะคะหรือบางคนนะต่อให้ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลยนะจู่ๆนะคะเนื้อตัวร่างกายคุณนะก็เหมือนอยู่ๆก็มีเสน่ห์นะคะอยู่ๆก็ได้นู่นได้นี่มาได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ เรียกว่าน่าจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสนะคะเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะเริ่มต้นนี่แหละในช่วงเดือนสิงหาคมนะเดือนนี้เนื้อตัวคุณนะดึงดูดโชคลาภนะคะแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าสวยๆทุกวันอย่าหน้าสดออกจากบ้านนะคะแต่งตัวให้ดีที่สุดจะไม่ว่าคุณจะไปทำงานหรือจะไปแค่ไปเซเว่นปากซอยก็เหอะนะคะนะแล้วเดี๋ยวคุณจะมีโชคเชื่ออาจารย์นะคะไพ่ขึ้นมาดีนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะอันนี้เนี่ยไพ่การเงินรายรับเข้ามาตัวเราดึงดูดโชคก็จริงแต่ว่าไพ่เรื่องของการเงินโดยตรงคุณได้ไพ่5เหรียญระวังเรื่องของการลงทุนที่คุณไม่รู้หรือว่าไม่รู้ดีเทลหรือว่าเรายังไม่ได้ศึกษาที่ดีพออาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียเงินก้อนใหญ่ได้ดังนั้นเดือนนี้มีรายได้มีเงินทองมีรายรับอะไรต่างๆที่มันเป็นรูทีนที่มันเป็นรายเดือนเข้ามาเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปหน้าใหญ่ลงทุนอะไรที่เรายังไม่รู้จักดีระวังจะเสียเงินแล้วก็โดนโกงนะคะนะถ้าถามว่าให้แนะนำเรื่องของการแก้ดวงเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีธนูนะคะเดือนนี้คุณควรเอาของในบ้านไปบริจาคนะคะของเก่าก็ได้ของที่เราไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะจะพอแก้เคล็ดเสริมดวงตรงนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสหัชชานะคะเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานพี่น้องคุณได้ไพ่7เหรียญนะคะการคุณอาจจะกำลังรอคอยการติดต่อหรือว่าการกลับมาของใครบางคนอยู่นะคะถามว่าจะมาหรือยัง สิงหาคมก็ยังไม่มานะสิงหาคมยังนิ่งๆอยู่เลยนะคะแต่ถามว่าจะมาไหมจะมาแน่นอนนะคะแต่สิงหาคมยังไม่ใช่ช่วงเวลานั้น ช่วงนี้จะคุยกับใครนะหรือจะขอคำตอบหรือจะถามข้อมูลอะไรใครๆนะคะคุณจะรู้สึกว่าทำไมเขาอืดอาดชักช้าทำไมเขาไม่ทำงานทำไมเขาไม่ยอมคิดไม่ยอมตัดสินใจนู่นนั่นนี่โน่นนะคะคุณจะเจอแต่คนแบบนี้รอบๆตัวคุณก็หัวร้อนของคุณข้างเดียวไปสินะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่8เหรียญนะคะช่วงนี้ใครที่กำลังจะซื้อบ้านซื้อรถนะคุณขยันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตมากๆนะคะอะไรที่ทำเงินได้นะคุณจะพยายามสะสมเงินสะสมแบบช่องทางการทำมาหากินของคุณนะให้ได้มากที่สุดนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนในบ้านคนในครอบครัวจู้จี้จุกจิกกับคุณหลายๆเรื่องจนคุณรำคาญด้วยเหมือนกันนะคะบางทีก็ยังบอกมาแล้วครั้งหนึ่งพอคุณยังไม่ทันทำ3 นาทีผ่านไปเอาพูดอีกแล้วแล้วก็ย้ำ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 อยู่อย่างเงี้ยนะคะย้ำคิดย้ำทำอ่ะทำให้คุณรำคาญคนในบ้านอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ อาจจะมีการซ่อมแซมบ้านบางอย่างเกิดขึ้นด้วยหรือว่าบางคนจะมีเรื่องของการเก็บเงินเพื่อที่จะรีโนเวทบ้านนะคะเท่าที่เห็นนะ บางคนเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะเปลี่ยนบ้านของคุณเป็นออฟฟิศเป็นที่ทำเงินทำงานอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าบางคนแบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศนะก็อาจจะหอบงานกลับมาทำที่บ้านซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Wands นะคะจะมีโอกาสเรื่องของการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแต่บอกไว้ก่อนนะอย่างที่บอกนะคุณอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงเยอะนะคะให้เริ่มต้นด้วยการศึกษาหาความรู้เริ่มต้นด้วยการลงแรงอ่านหนังสือหาข้อมูลอะไรต่างๆก่อนนะคะในเดือนสิงหาคมนะยังไม่เหมาะกับการควักกระเป๋าสักเท่าไหร่ลูกหลานบริวารนะคะจะมีเรื่องของการเริ่มต้นเรียนที่ใหม่ย้ายเข้าหอที่ใหม่หรือเรื่องของการย้ายไปทำงานที่ใหม่ชีวิตบทใหม่ๆของเขากำลังเกิดขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะมีลูกๆหลานๆบางคนเอ๊ะช่วงนี้อาจจะ เหมือนแบบไปดู activity อะไรบางอย่าง hobby อะไรบางอย่างมานะคะแล้วเขาก็มาบอกแล้วว่าแม่หนูอยากเริ่มเรียนอันนี้จังเลยหนูอยากเล่นสเก็ตบอร์ดหนูอยากลองแบบ extreme game หนูอยากลองแบบอะไรสักอย่างนะคะที่มันเป็น activity ส่วนตัวของเขาซึ่งเขาชอบมากๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะไพ่7ดาบชาวราศีธนูสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ คนรอบข้างนั่นแหละที่บางครั้งอ่ะ มีอะไรก็บอกไม่หมดนะคะคือก็พูดความจริงนะแต่พูดไม่เคลียร์พูดให้เราไปคิดต่อเองหรือว่าปล่อยให้เราไปคิดบทสรุปเองว่าเขาแบบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงว่าสิ่งที่เขาปิดบังเราไว้อะมันก็คือการที่เขาได้ประโยชน์จากเรานั่นแหละนะคะ ระวังโดนโกงเรื่องการเงินน่ะอาจารย์เป็นห่วงนะคือไพ่มันตรีโกณพอดีกับเรื่องของการเงินพอดีด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยใครมาพูดมาเป่าหูอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการหากำไรนะคะอย่าเพิ่งเชื่อซะทั้งหมดนะคะคุณควรแบบ ตั้งลำ นะหรือว่า หาที่ปรึกษาดีๆหาคนคุยด้วยดีๆหาคนสอบถามดีๆก่อนอย่าเพิ่งเชื่อคนอื่นทั้งหมดนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักคุณได้ไพ่ The Hermit นะคะคนโสดช่วงนี้จริงๆอยู่เงียบๆเหงาๆอยู่คนเดียวของคุณไปอ่ะโอเคกว่านะคะอันนี้กรณีที่1กรณีที่2คนโสดจะมีโอกาสที่จะมีคนที่แบบอายุต่างกันกับเรามากๆนะแบบ10ปีอัพ20ปีอัพอะไรอย่างเงี้ยมาจีบด้วยนะคะซึ่งคุณชอบไหมเหรอคุณยังไม่ถึงกับชอบซะทีเดียวแต่ว่าคุณก็อยากจะสนใจเขาเนี่ยทำนองว่าขอศึกษาไปก่อนขอแอบแอบส่องดูชีวิตไปก่อนก็แล้วกันว่าจริงใจหรือเปล่าหรือว่าแค่จะมาหลอกเตาะเราไหมนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะช่วงนี้เขาหายหัวว่ะคุณหายหัวไปไหนก็ไม่รู้นะคะติดต่อก็ไม่ค่อยได้หรือบางทีเราทิ้งแชทไว้เงี้ยเขาก็ดองข้ามวันข้ามอาทิตย์แบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนจะห่างกันหน่อยตรงที่คนคุยคุณอยู่ๆก็อาจจะรู้สึกแบบอยากจะปลีกวิเวกอะอยากจะไปบวชอยากจะไปหนีไปต่างจังหวัดไม่อยากจะคุยกับใครเลยขึ้นมาอาการแบบนี้ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือแต่งงานกันแล้ว The Hermit เนี่ยเหมือนต่างคนต่างอยู่นะอยู่กันด้วยความรับผิดชอบอยู่กันด้วยเพราะลูกอยู่หรือว่าอยู่กันด้วยแบบต้องผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหรือว่ามีภาระเรื่องของบริษัทเรื่องของงานร่วมกันอะไรเงี้ย passion หรือว่าความโรแมนติกต่างๆอ่ะมันก็หมดไปแล้วช่วงนี้บางคนนะคะแฟนคุณอาจจะหนีไปบวชหรือว่าหนีไปเข้าถ้ำส่วนตัวก็อย่าไปกวนกันละกันต่างคนต่างอยู่ไปนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ King of Cups นะคะชาวราศีธนูคุณอาจจะมีอาการป่วยประเภทที่แบบเหมือนตัวโคลงเคลงโคลงเคลงนะคะหรือว่ามีอาการบ้านหมุนเนี่ยนะคะเปลี่ยนท่ากระทันหันหรือแบบลุกจากที่นอนลุกจากเก้าอี้แล้วรู้สึกว่าตัวโคลงเคลงยืนไม่ค่อยมั่นสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบ เรื่องของการทรงตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ King of Wands นะคะผู้ใหญ่หรือเจ้านายยังคงเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาช่วยคุณหาทางออกต่างๆได้ดีนะคะมีอะไรก็คุยกับเขาหรือว่าถามไอเดียต่างๆกับเขาเยอะๆนะช่วงนี้เจ้านายคุณน่ะเป็นคนแบบ108เจ้าไอเดียมากๆนะคะเผลอๆเช้าสั่งอย่างนึงบ่ายมาบอกว่าแก้ขอเปลี่ยนเป็นอีกอย่างนึงวันรุ่งขึ้นก็บอกอ่ะพี่ไป get ไอเดียมาใหม่ว่ะเธอลองทำแบบนี้แบบนี้ดูสิ100 วันก็100ไอเดียค่ะเจ้านายคุณนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีธนูคุณจะรู้สึกอึดอัดกับเรื่องของงานอยู่เหมือนกันคือจะออกตอนนี้ก็ออกไม่ได้หรือว่าจะทำต่อไปเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่แบบไม่อยากทำมารู้สึกเหมือนหันไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหาเต็มไปหมดแต่ยังดีนะคุณยังพอมีเจ้านายเป็นที่พึ่งได้บ้างนะคะอันนี้ต้องระวังเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ชิดหรือลูกค้าอะไรพวกนี้ด้วยที่บางครั้งอ่ะเขาขโมยผลงานเราหรือบางทีคุยกับเราต่อหน้าแต่พอลับหลังเนี่ยแม่งพูดอีกอย่างนึงอันนี้ระวังให้ดีนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปควักเงินลงทุนอะไรใดๆก็ตามกับเรื่องของสินค้าหรือเรื่องของบริการใหม่ๆนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเพราะว่ามีโอกาสว่าสินค้านะคะคุณจะดองเต็มโกดังเลยแล้วพอขายไม่ออกเลยกลายเป็นแบบขาดทุนป่นปี้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เตือนไว้นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ Temperance นะคะชาวราศีธนูคุณจะมีโชคลาภจากการเดินทางการโยกย้ายหรือว่าจากรถของเราเองนะคะทะเบียนรถต่างๆนะเลขที่ห้องเลขที่ตั๋วเลขที่ห้องพักนะคะเนี่ยก็จะให้โชคให้ลาภคุณนะคะหรือว่าเดือนนี้นะคะไม่ต้องทำอะไรต่อให้คุณไม่เดินทางนะคุณลองขยับมุมโต๊ะทำงานสินะคะขยับมุมโต๊ะทำงานขยับเตียงนะคะหรือขยับโซฟาสักหน่อยนะคะนะลากตู้ออกมาแล้วก็แบบทำความสะอาดภายในบ้านให้มันแบบสะอาดเอี่ยมอ่องเดี๋ยวคุณจะได้โชคได้อะไรบางอย่างดีๆมาด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศคุณได้ไพ่4ดาบนะคะชาวราศีธนูนะคะนอกจากอาการป่วยอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วคือโคลงเคลงโคลงเคลงหรือว่าบ้านหมุนแล้วเนี่ยบางครั้งนะคะคุณอาจจะป่วยแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันต้องแบบลาพักนะ 2-3 วันต้องมีนะคะหรือว่าบางคนอาจจะได้แบบถอนฟันกระทันหันนะคะหรือว่าอาจจะต้องไปฉีดยากระทันหันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของคุณนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะเน้นๆคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงนะคะแม่นไม่แม่นอะไรยังไงลองมาแชร์ให้กันฟังเล่าให้กันฟังบ้างนะคะจะขอบคุณมากโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย